ตัวเหล็กคานเนี่ยเราใช้ DB12 นะครับเป็นเหล็กเต็มนะครับเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้มาตรฐานนะครับตัวคานนี้เชื่อมกับตัว slab พื้นนะตัว slab พื้นนะครับทั่วไปใช้เหล็ก Y-mate นะครับแต่ของเราใช้เหล็ก RB9 ในการผูกนะครับระยะแอดนะครับอยู่ที่ 10-15 เซนนะครับแล้วก็ผูกลวดทุกจุดนะตัวนี้จะเป็นเสาเข็มอีกต้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีคานพาดผ่านมันจะมีงานระบบที่พาดไปด้วยนะครับคือจำเป็นจริงเพราะว่างานระบบต้องบอกก่อนว่าเราเป็นงานต่อเติมนะครับต่อเติมค่อนข้างเดินระบบยากนะครับอาจจะมีการสลิปผ่านคานด้วยนะครับอันนี้ต้องแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผมหนุ่ยจาก Motier Decorative จำกัดครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการรีวิวงานตกแต่งภายในของทางบริษัทนะครับผม EP นี้เป็นพิเศษนะครับเรามีการรีวิวของงานตกแต่งภายนอกนะครับผมซึ่งบอกก่อนว่าโครงการเนี้ยคือบูราสิริพระราม2นะครับโครงการนี้เราได้ประมาณ3หลังละนะครับงานนี้เราควบคู่กับงานต่อเติมภายนอกด้วยนะครับมีการต่อเติมหลังคานะครับรวมถึงห้องครัวหลังบ้านด้วยนะครับผมก็จะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวไปชมกันครับ ครับณตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โซนของหลังบ้านนะครับผมต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เรามีการทำการต่อเติมเสาเข็ม micropile ลงไปแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการ footing micropile ที่นี้สเปคเป็น I18 นะครับตอกถึงชั้นดินแข็งนะครับมีการเช็คโบเขาทุกต้นนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวงานโครงสร้างของพื้นกันก่อนนะครับผมไปที่ตัวแรกก่อนครับตัวแรกนี้นะครับคานของเราในการออกแบบนะครับเราออกแบบขนาดคานไว้ที่40 x 20นะครับ ตัวเหล็กคานเนี่ยเราใช้ DB12 นะครับเป็นเหล็กเต็มนะครับเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้มาตรฐานนะครับตัวคานนี้เชื่อมกับตัว slab พื้นนะตัว slab พื้นนะครับทั่วไปใช้เหล็ก Y-mate นะครับแต่ของเราใช้เหล็ก RB9 ในการผูกนะครับระยะแอดนะครับอยู่ที่ 10-15 เซนนะครับแล้วก็ผูกลวดทุกจุดนะเวลาเทปูนเนี่ยเราจะเททั้งหมดพร้อมกันโดยการจี้วายด้วยนะครับเพื่อให้ปูนเนี่ยมันลงที่คานกับที่พื้นเต็มทั้งหมด ตัวนี้จะเป็นเสาเข็มอีกต้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีคานพาดผ่านตัวนี้นะครับที่เราออกแบบไว้นะครับผมตัวนี้เนี่ยมันจะมีงานระบบที่พาดไปด้วยนะครับคือจำเป็นจริงเพราะว่างานระบบต้องบอกก่อนว่าเราเป็นงานต่อเติมนะครับต่อเติมค่อนข้างเดินระบบยากนะครับอาจจะมีการสลิปผ่านคานด้วยนะครับอันนี้ต้องแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับ สังเกตนะครับคานของเราเนี่ยจะรัดกรอบตัวบ้านหมดเลยนะครับเพื่อแยกกับตัวบ้านไปเลยนะครับเราจะไม่จอยกับตัวบ้านนะครับ 100% นะครับ ที่เดินมาเนี่ยลูกค้าสังเกตไหมครับว่าเราจะวางลูกปูนไว้ทุกจุดนะครับผมเราจะได้ให้ระยะ curving ของตัวคานกับตัวพื้นเนี่ยได้ระยะตามวิศวกรรมนะครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูงานระบบกันก่อนครับผม ครับมาส่วนของการรีวิวของงานระบบของที่นี่นะครับผมตัวแรกนะครับคือตรงนี้เลยนะครับต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นถังแซดนะครับผมแต่ว่าคราวนี้เราสลิปท่อไว้ให้สำหรับลูกค้า service นะครับผมท่อเป็นท่อ clean out นะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับในการเปิดปิดนะครับก็หมุนเนาะแล้วก็ หยอดตัวท่อลงไปดูดหรือหยอดจุลินทรีย์ลงไปนะครับผมประมาณนี้ครับตรงนี้นะครับอยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับว่าต้องการแบบว่าเปิดฝาใหญ่เลยหรือว่าสำหรับท่อ service อย่างเดียวนะครับตรงนี้ ถัดมาที่ตรงนี้ครับ ทางซ้ายมือนะครับอันนี้เป็นบ่อที่เก็บ สายกาวไว้นะครับ ตรงสายกาวนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกนะครับบ่อกาวตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงบริเวณริมบ้านนะครับแต่เรามีการทำคานรัดรอบตัวบ้านด้วยแล้วก็เราจะตั้งเสาแยกตัวบ้านนะครับในการต่อเติมเราเลยต้องขยับถังกาวมาตรงนี้นะครับผมแต่ว่าการขยับเนี่ยเราจะไม่มีการต่อสายพ่วงนะครับเพราะว่าสายกาวเป็นสายเมนเราห้ามต่อพ่วงนะเราจะขยับมาเพราะตำแหน่งที่มันมาได้เท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับตรงนี้เลยนะครับ ท่อน้ำทิ้งต้องบอกก่อนว่าบริเวณนี้จะมีครัวในการ built-in นะครับผมเราจะต้องมี sleeve ท่อน้ำทิ้งไว้ให้นะครับถัดมาตรงนี้ครับ เดินตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ โอเคณบริเวณนี้นะครับตรงนี้ จะเป็น บ่อดักไขมันโครงการนี้ให้บ่อมาใหญ่มากนะครับตรงนี้ลูกค้า request ว่าอยากให้มีช่อง service ทั้งฝาเลยเราเลยทำการ sleeve ช่องไว้ให้นะครับผมก็ถ้าลูกค้าจะเกิด service หรือยังไงก็สามารถเปิดได้เลยนะครับโอ้ นะ ก็จะสามารถ service ได้นะครับผม โอเคนะครับ ทางซ้ายมือของผมนะครับตรงนี้นะ ตอนแรกเนี่ยมันเป็นตำแหน่งของปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำตอนแรกอยู่ชิดตัวดินของบ้านเลยนะครับผมแต่ว่าเรามีการต่อเติมณบริเวณนี้นะครับเราเลยต้องทำการยกงานระบบทั้งเซตเลยนะครับขึ้นมาแล้วปั๊มน้ำจะอยู่ในตัวของโครงสร้างที่เราต่อเติมนะครับผมลูกค้าไม่อยากให้ปั๊มน้ำ ตากแดดนะครับผมประมาณนี้ครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของวันนี้นะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนสนใจในงานออกแบบตกแต่งภายในรวมถึงงานต่อเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Line Official ของทางบริษัทนะครับรวมถึง Facebook Fanpage นะครับผมก็วันนี้ขอจบการรีวิวคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ